สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับกาวอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกให้กับเพื่อนๆที่อยากมีรูปร่างที่ผอมเพรียวนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยกับเซเลนเซ่นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะรับประทานเป็นประจำนะ จะทำให้รูปร่างของคุณนะคะ กลับมาผอมเพรียวนะ จากที่เคยอ้วนนะคะ ก็จะกลับมามีรูปร่างแบบนี้เลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยกาวหนัก ห้าสิบ นะคะ แต่ตอนนี้ลดไปแล้ว ห้า โลภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ บอกเลยว่ากาวแบบว่าปลื้มมากชอบมากจริง ก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเข้าไปเผาผลาญไขมันนะคะ ทำให้แบบว่าหน้าท้องแบนราบนะคะ แล้วก็ต้นขาต้นแขนเนี่ยก็เรียวกระชับแล้วก็เล็กลงด้วย ที่เคยมีเซลลูไลท์ตอนนี้ก็หายไปหมดแล้ว บอกเลยปลื้มมากๆเลย ตัวนี้นะคะนอกจากจะทำให้รูปร่างผอมเพรียวแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะ ทำให้ผิวพรรณนะคะ ขาวใสเปล่งปลั่งมีออร่ายิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากินเข้าไปแล้วจะวิงเวียนศีรษะจะอ้วกแตกอ้วกแตนหรือว่าพอเลิกกินแล้วจะกลับมาโยโย่หรือเปล่าไม่แน่นอนนะคะ ตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอน คุณก็รับประทานอาหารตามปกติ แล้วก็ทานตัวนี้ควบคู่ไปด้วย ไม่ต้องอดอาหารให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าการอดอาหารเนี่ยเป็นการเสียสุขภาพมากๆเลยนะ เป็นอะไรที่ไม่ดีเลย ก็เราก็ทานปกติของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ทานตัวนี้ควบคู่ไปนะคะ รับรองว่าคุณจะมีรูปร่างที่ผอมเพรียว แล้วก็ผิวที่ขาวใสค่ะ เอาเป็นว่ากาวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับเซเนเซ่ตัวนี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย